ไห้ อ๋อมึงจะอ๋อกูถามอีกอ๋อ เอาเอาเอาอะไรกันนั่นน่ะอ๋อ ยูสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยที่กันวันนะวันนี้เราอยู่ในเกม Identity V กันนะครับผมนะเราอยู่กับอีทองกวาต่อนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นไหวไหมเพราะว่าผมก็ยังหัดเล่นตัวนี้อยู่นะผมนะชั่วโมงบินยังประมาณแบบ สามสี่เกมเองนะครับผมแล้วกับตัวละครตัวนี้นะ ไม่รู้จะเดือดหรือเปล่านะก็จะไปชมคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ใครเนี่ยที่ยังไม่กด subscribe ช่วยกดด้วยเป็นกำลังใจครับกดยังกดแล้วก็ไปชมกันเลยครับผม let's go เราโหลดกับด่านนครยังโอ้ ย ด่านมีเยอะแยะผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นไหวไหมอย่างที่บอกไปผมไม่ค่อยได้เล่นอย่าว่าเลยตัวนี้ในเกมนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น เพราะว่าปิงเนี่ยมันมันเอาอีกแล้วนะคือไม่อัดคลิปเมื่อกี้เล่นวอร์มแม่งก็ไม่ปิงนะเว้ย พออัดคลิปมันก็ปิงให้กูอีกแล้ว ไอเกมหมาโอ้ยปิง ตายตายกูตายอย่างนี้กูตาย โอ้โหแดงด้วยกูถามจริงเหอะ โอ้มากันทั้งหมู่บ้าน ปิง กูปิงไอ้เหี้ยเอา อหย่างวะเนี่ย โอ้กูโดนควบคุมทิศทางเหรอเดี๋ยวที่ตัวอะไรเนี่ยกูเพิ่งรู้ มีตัวอย่างนี้ด้วยเหรอวะ นี่มันขบวนการป่วนฮันนี่หว่าโอ้แม่เหล็กอีกโอ้โห ทั้งหมู่บ้านอ่ะ โอ้โหกูปิง ช่วยด้วย จะร้องไห้ อ๋อมึงจะอ๋อ กูถามอีกอ๋อ สักบัดนี้กูหมั่นไส้ว่ะ ส่วนบุคคลเลย อันนี้ส่วนบุคคลจริงๆ อันนี้ เอ้ยมันมันไอ้นี่เหรอมันบ้งเลยเหรอ ตีไงจะไปไหน ปิงโว้ยช่วยด้วย ปิง อีเน็ตค่ากากอ๋อกูถามไปจริงเหรอ อ๋อกูสามารถไอ้นี่ด้วยเหรออ๋อ control เซอร์ได้เหมือนกันเหรอ มานี่เลยพวกมึงอะไปไหน <coughs> ไฟดูเอฟเฟกต์ จับแม่งเนี่ยมาตีไงแล้วกูตีสวนด้วย เอ้ย ตีสวนด้วยแล้วมึงจะอะไรอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเราวางลืมวาง <laughs> ลืมวาง อ๋อกูลืมวาง กูถามจริง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนเออเมื่อกี้มันบ้งแล้ว มันจะวางแม่เหล็กไหมมันวางยังวะ ไล่ตีให้แม่งนอนแล้วกันนะง่ายดี โอ้ยมันบ้ง ตีใหม่ได้ไม่เป็นไรผมไม่ซี มาทั้งหมู่บ้านพวกมึงอะไม้หมดอะกูให้หมดอะ พลังแก่คนปิงอยู่เนาะ กูปิงไม่ไหวแล้วช่วยด้วยเดินไม่ออกเลย <coughs> พี่จับบ้างก่อนผมว่าถังเลย มีไงจับบ้างทันด้วยไป มองอะไรอ่ะ แหมนึกว่าจะยืนต่อยืนต่อนี่ดูดนะดูดนะดูดนะ โอ๊ย โอ้โหย เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหเงาอีกแล้วนะเงาอีกแล้วนะเงาอีกแล้วนะ อ๋อผมควบคุมเซอร์ด้วยเหรออ้าวเดี๋ยวมึงพาเดินมาหาเพื่อนมึงเอง <laughs> นานี้ อะไรวะเนี่ยนี่เกมอะไรอยู่เนี่ยเกมคอนเทนต์เหรอ ส่งตรงคอนเทนต์ถึงหน้าจอคอมกูกันอีกแล้วเหรอพวกมึงเดอร์ตี้เนี่ย <coughs> มานี่ ไฟดูเอฟเฟกต์ ยัดแม่งเอ้ยเอ้ยไม้ไผ่ว่ะ เขาเล่นไม้ไผ่ข้ามไปละ เอ้ามึงตีพลาดแล้วหนุ่ม <coughs> เมื่อกี้มึงเฟดอะไรนะเฟดสองใช่ไหมมานั่งมานั่งมานี่เลย โอ้ยกูปวดหัว ถือว่ากูขอนะอย่าสรรหาอะไรอย่างงี้กูไม่ไหวแล้วกูเครียด ยิ่งเป็นปิงอยู่ไอ้บ้า <coughs> นี่ไงกูตีต่ออีกเฮ้ยอย่าอย่ามองกูอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็คุมกูอีก ไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรวะผมอยากรู้ว่ะผมไม่เคยเล่นอ่ะ <coughs> คุมกูนักเหรอไอ้สลัดผักมานี่ เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นทำอะไรวัยรุ่นมึงทำอะไรนี่ทำอะไร มันไม่ดีงานมันได้อีกอะ มันไม่ดีเอาเอาโดนแพทเฉยเลยฮัลโหล งงนะ แม่เหล็กเปล่าหนุ่ม ถามเปอร์ถามคดีเปล่าว่าทานหรือเปล่า อ๋อ อ้าวเฮ้ยไฟดิวอ่ะมึงไฟดิวก็นอนไปละกัน อะไรกันนักหนาวะเนี่ยอีอย่างวะ งงกูปวดหัวอ๋อกูโดนอีกแล้ว เอากูคุณบุรีได้เอากูคุณเลยมาหามึงก็ได้มา พุ่งกลับ หนึ่งพุ่งกลับสอง ตีทันปะวะไม่ทันด้วยบาเอ้ย กูปวดหัวมากเลยตอนนี้กูเจอตี้อะไรอยู่วะเนี่ยฮัลโหล นอนนมยากกันไม่พักเลยตี้เนี่ย บงไม่บงไอ้นี่ไงบงละ เดี๋ยวนะว่าใครมันฮิวต่อหน้าต่อตาอย่างงี้เนี่ยเฮ้ย อะไรกันเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย กูอยู่อะไรอยู่เนี่ยนรกเหรอ Am I in the hell bro What the hell is this มองกูอีกอะพวกมึงมาทำอะไรกันเนี่ยไม่ปั่นไฟกันหน่อยเหรอขอร้องกูว่าล่ะเห็นเจ้ากันปิงหน่อย <laughs> ไม่ไหวแล้วปวดหัว มานี่ดิ แม่งไฟดิวใส่อีกแล้ว เอาเลยไป เดินมากูมาเดินมากูมา มึงเดินมากูมาเออ มานี่เลยไอ้ตัวแสบ มันทำอะไรได้วะเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ปั่นไฟเออกูว่าล่ะกูยิ่งปิงอยู่ <coughs> มานี่ไม่ทันด้วย แป๊บนึงนะผมต้องไปเคลียร์ตัวอยู่ก่อน ฮิวเพลินเหรอจ๊ะฮิวเพลินเหรอวัยรุ่น <laughs> คือเบอร์เหรอจ๊ะ เสียงอะไรวะเสียงแมวสัตว์เลี้ยงเหรอไม่เป็นไรผมจับนั่งตรงนี้ก็ได้เอ้า เอาเอากู ping กู ping ping ขึ้นอีก เน็ตค่ายนี้เมื่อไหร่มันจะแก้เรื่อง ping ครับเนี่ย แม่งเอ้ยไอ้ค่ายนี้เนี่ยแม่งไม่รู้จะด่ามันยังไงแล้วบอกคำจะพูด ดึงแม่ง อ้าวอย่าละ อ้าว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 อะไรกันนั่นน่ะอ๋อ เอามึงไปไหนมึงจะไปไหนอ้าวพาเดินนะพาเดินนะ นี่ไง เพื่อนสวยไปดิ คิดว่าคนหลบสลับตัวควบคุมแล้วจะไอ้นี่ได้เหรอเฟี้ยวเหรอ และกูวางและกูวาง มานี่ไปรุ่นโอ้ย จับอุ้มแม่ง มาปะล่ะ เอ้า เอ้ามานอนแทนด้วยเออดี จริงๆเลยแต่ละคนในตี้นี่แม่งมีแต่อะไรนะชวนให้กูปวดหัวเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวก็ผิด <coughs> เคลียร์ตัวนี้ก่อนแล้วกันมาไม่ไหวแล้วหัวจะระปวด มานั่งมา มึงจะมาไม้ไผ่ตีกูปะล่ะ มึงอยากจะไม้ไผ่ตีด้วยแต่ไม้ไผ่ตีนี่กูสัตว์ท่าให้เอาไว้หายเลยพวกมึงอะ มานี่ ยุ่งตัวกูนักเหรออะไรกันเนี่ยหาตี้เนี้ยกูถามไปจริงเอ้า เอ้า เอ้าอะไรวะนะปิงกูอีก <coughs> จับนอนแม่งเลยแล้วกันมานี่ดิ ปุ้งลุกไปแล้วหนึ่งตัว มานี่โอ้ยไม่ทัน อืมแม่งเอ้ยปวดหัวจัด เอาเอาปิดไม้ ก็หมดแล้วเนี่ยไปปั่นเด็กกูว่าล่ะกูปวดหัวมากตอนนี้หัวกูจะระเบิด เรายิ่งกูปิงปิงอยู่กูปวดหัวฮะกูขมับแน่นเลย ไป regroup ก็ได้ไปชิวๆ กูว่าล่ะอย่ามายุ่งกับกู <coughs> อะไรกันเนี่ยกูเดินไม่ขึ้นด้วย โอ้ยหยุด ping เด้อกูว่าล่ะพอตอนกู warm up มันก็ไม่ ping ทำไมตอนกูอัดคลิปมัน ping อีเด็ด หิวกันละ หิวสนุกสนานนี่ฮะปาร์ตี้ มานี่มามึงอะไฟดิวเอฟเฟกต์กันเหรอวะ โอ้ยเอ้า มีคนพลาด กูก็พลาดที่แต่กูตีไม่โดนสองทีเนี่ย ฮัลโหล ไปไหนจะเดินหลบเหรอเอ้ยมันใจนี่แล้วมันลอยแล้วเนี่ยประมาณน่าจะได้แล้ววะ มานี่ ฮะ ไม่โดนด้วยเหรอมันมันไม่โดนแอนิเมชันเหรอ นอนไปมึงอะ อะไรอะไรอีกตัวนึงอะนะฮะ มันคุมตอนที่ผมอุ้มได้เปล่าวะผมไม่รู้อะแต่ผมรู้ว่าถ้ามันจะอยู่ตอนนี้ผมจะตีตูดแม่ง รอเล่นไม่เอาหรอกเสียเวลา มานี่เลยนั่ง ตีนี่มันมาทำอะไรกันอะมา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 เอาคอนเทนต์เหรอหรือว่าอะไรมานี่ ฟาดไปดิ่งกลุ่มรอมันลุกมาแล้วก็ มึงจะไปศพรายต่อไปเอาเฮ้ย คุมตัวกูอีกแล้ว ไม่เป็นไรกูเดินตามอ่ะ คุมมาเดินตามไม่กูแล้วครับ ไปไหนแล้ววะ ไอ้นอตันไปไหนแล้ววะอ้าว อ้าวฮัลโหล ฮัลโหลอ้าวว่าไงวัยรุ่นวัยรุ่นทำอะไรวัยรุ่น <laughs> สวัสดีวัยรุ่น อ้าว <laughs> อีอย่างวะเนี่ยกูถามจริงทำไมกูเล่นอีทอกกว่าแล้วกูต้องเจอตี้มึนๆตี้อะไรกันวะเนี่ย ถูกใจทุกคนแม่งเลยเฮียปวดหัวไม่ได้ใจกูชอบว่ะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้จบไปก่อนนะครับแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดดิ่งด้วยนะเจอกันคลิปใหม่นะ เหนื่อย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะ
I'm the bad.